คุณสามารถเลือกเกิดได้ตามใจชอบเลย
แล้วไอ้สามอันนี้มันต่างกันยังไงอะ
นี่คือจุดเกิดของคุณ อเมริกา ประเทศแห่งเสรีภาพ เกาหลีใต้ จุดเกิดสำหรับดาราและศิลปิน ประเทศไทย โดดเด่นเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่ติดอยู่ตรงที่
ไม่ต้องพูดแล้วเลือกไทยแล้วกันกูชอบแดกแล้วไอ้สามตัวนี้คืออะไรอะ
ผอมคือรูปร่างที่เพศหญิงส่วนใหญ่เลือกกัน อ้วนคือสำหรับคนอย่างคุณที่เน้นการกินเป็นหลัก
ไปอ้วนดิรออะไรอะกูมันสายนี้อยู่แล้ว
สุดท้ายคือส่วนสูง โซนสีแดงคือเตี้ย สีเขียวคือสูง
ไอ้ข้อนี้มันไม่มีผลต่อการกินนี่งั้นเลือกที่คนส่วนใหญ่เขาเลือกแล้วกัน
เดี๋ยวถ้าคุณรักการกิน ผมแนะนำให้ไปที่ระดับสีแดง เพราะว่าร้านอาหารบางร้านจะลดราคาให้ผู้ที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ
ปัดโธแล้วก็ไม่บอกจัดหนึ่งร้อยไปเลยเพื่อจะได้ลดเยอะๆ
คุณสามารถรับชมคลิปตัวเต็มได้ที่ช่อง YouTube Picnic Cartoon หรือลิงก์ใต้คลิป